ตรงนี้เป็นบริเวณปากคลองมะนาวนี่ช่างอเดชมาเที่ยวดูปูม่าบ้านปะย่าเขาหนึ่งวันเนี่ยดูแต่ละตัวเนี่ย แล้วทีเด็ดอยู่นี่ครับปลาเค็มชาวบ้านนี่ นี่อ่ะทีเด็ดเนี่ยมันต้องเนื้ออมชมพูแดงๆแบบนี้นะ สวัสดีครับ วันนี้ช่างอเดชมาเที่ยวชุมชนบ้านคลองมะนาว อยู่ที่ตำบลไม้ลูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับ มาหาเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนน่ะเอาไปแนะนำเพื่อนๆพี่น้องนะทางบ้านเนาะหลายๆคอมเมนต์สอบถามแล้วเกินช่างอเดช ตรงไหนมีปูม่าขายมีปลาเค็มขายมีผลิตภัณฑ์ชุมชนของแห้งอะไรขายมั่ง วันนี้ช่างอเดชก็เลย ได้เลิกพามาเที่ยวชุมชนคลองมะนาวครับ <laughs> ตรงนี้เป็นบริเวณปากคลองมะนาวนี่ชาวบ้านชาวประมงเขาก็จะออกหากินกันผ่านช่องทางเนี่ยแหละแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดู ปูม่าที่บ้านไต่เมากันแล้วก็ จะแนะนำเบอร์โทรเผื่อใครผ่านมาเส้นถนนตราดคลองใหญ่เนี่ยแวะซื้อแวะหาได้ครับแล้วก็ วิถีชุมชนนี่ เมื่อกี้หน้าก็เจอช่างอเดชเขาหัวเราะหลั่นเลยเขาว่า ตัวจริงทำไมมันดูดีกว่าในคลิป <laughs> ไอ้เราก็ว่าเอ๊ะจะดีใจหรือจะเสียใจดีเนี่ย ก็เรียกพลังบวกเชิงลบหรือเปล่า <laughs> นี่วิถีคนชุมชนคลองมะนาวครับเนี่ย แม่ เดี๋ยวเราจะไป ดู เขาเรียกว่าวิถีคนทำอวนปูม่าก่อนแล้วเดี๋ยวเผื่อมีผลิตภัณฑ์ชุมชนของแห้งของอะไรเนี่ยช่างเดชก็จะแนะนำในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ <laughs> ช่างเดชมาเที่ยวดูปูม่าบ้านปะย่าเขาหนึ่งวันเนี่ย ชุมชนคลองมะนาวเขาขายปูขายเป็นปูตัวเนาะหมัดยางนี่ แล้วแต่ชุมชนบางชุมชนก็ต้มแกะเนื้อเนาะ แล้วแต่พื้นที่จะขายครับนี่อันนี้ขายเป็นเขาเรียกปูขายเป็นปูเป็นอ่ะหมัดยางไว้ส่งร้านอาหาร เนี่ยดูวางกันเกิดการไปหมด <laughs> แล้วนู่นในอวนก็กำลังปลดอยู่ครับ
อันนี้เป็นปลากระบาง
ปลาอะไรนั่น
ปลากระบาง
ปลากระบางอ่ะ
จ้ะ
วิถีชุมชนคนคลองมะนาวครับผม ทางได้พามาเที่ยวชุมชนคลองมะนาวนี่ แล้วก็แต่ละกองยังไม่ปลดครับนะปูม่าทั้งนั้นเลยวู้ปูม่าใหญ่ว่ะ เนี่ยดูฉวยมือซะนะ
เออต้องระวัง
<laughs> เนี่ย ดูเว้ยไส้ ใครชอบปูม่ามาครับนี่เอา ไม่ ไส้นี่ก็สี่หัดตัวโลไปแล้วครับนี่ หน้าอย่างไส้อย่างงี้ก็มีโลเท่าไหร่ครับเนี่ยถามมดลูก
อันนี้ 350ครับ
ก็คือลูกค้ามาซื้อเนี่ยไส้อย่างงี้350เนาะ ปาย่าก็ใครอยากได้ปูก็มาเนาะที่บ้านชุมชนคลองมะนาว
จ้า
เดี๋ยวช่างอเดชขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เผื่อใครโทรมาหาก่อนมาจองก่อนนี่เนาะ
ค่ะ
ปูบานครับปูคลองมะนาวนี่ปูม่าสดๆจากทะเลดูแต่ละตัวเนี่ย ไส้นี่ก็สีตัวโลไปแล้วมั้งเนาะ โอ้โห คนในชุมชนเนี่ยเวลาเข้ามาขายปูเนี่ยเขาจะเรียกว่า มาขายที่บ้านปะย่าเนาะ
ค่ะ
แต่นักตกปลาเขาจะรู้จักกันในชื่อไตเมาคลองมะนาวนะ
ค่ะ ค่ะ
ช่างอเดชมาบุกบ้านไตเมาครับยังไม่ได้มีจังหวะมีโอกาสไปเที่ยวตกปลาก็ไตเมาเลยแต่ว่าวันนี้มาถ่ายวิถีชุมชนคลองมะนาว มาเที่ยวบ้านไตเมามาดูเขาปลดปูม่ามาดูวิถีปูม่ากันเผื่อ FC เที่ยวหาเนี่ยใครอยากจองเรือไปตกปลาไตเมาคลองมะนาวเนี่ยก็คือช่างอเดชขึ้นเบอร์โทร ปะย่าไว้ให้ครับวันนี้ไตเมาก็ออกคิวตกปลานะปะย่าเนาะ
ค่ะ
แล้วไว้ช่างอเดชมีโอกาสอาจจะมาลงเรือกาไตเมาสักทริปครับผม <laughs> ไหนๆก็มาแล้วนี่ช่างอเดชมาอุดหนุนนำร่องให้ปะย่าเลยครับ700 บาทช่างอเดชสั่งปูแบบ350เนาะปะย่าต้องไม่เซ็ตเขาบอกนับตังค์ให้ดีนะเขาว่าเกินไม่คืนแต่ถ้าขาดยังไงนะ
ค่ะ ค่ะ ทวง
ขาดทวง <laughs> ปะย่าไตเมาครับอ่ะช่างอเดชสั่ง2 กิโลครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
เขาต้มไม่เสร็จเลยนี่ ก็ใครอยากมาซื้อมาเที่ยวชุมชนคลองมะนาวเนี่ย หาพิกัดชุมชนคลองมะนาวให้เจอตามแผนที่น่ะมีเนาะ
มีค่ะ
แล้วก็เข้ามาในชุมชนแล้วถามหาปะย่าได้เลยปะย่าไตเมารู้จักกันทั้งชุมชนครับ
ค่ะ
เพราะจุดนี้เขาเป็นจุดรับซื้อปูชาวประมงเนาะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยครับปูม่าต้ม2
ค่ะ
โล700แล้วทีเด็ดอยู่นี่ครับปลาเค็มชาวบ้านนี่ อย่างนี้เขาเรียกปลาอินทรีหอมคือมันเด็ดตรงไหนคือ ฉันได้อยู่กับป่าและป่าสาวเนาะเขากำลังแพ็คปลาเค็มก็จะขายไอ้ตามละแวกบ้านคนรู้จักกันเนี่ยปลาเค็มแบบนี้เนี่ย
ปลาสาวจ้า
เขาเรียกว่าเป็นปลาอินทรีที่ทำเค็มมาจาก
เรือจ้ะ
เรือโดยตรงเนาะ
ไม่ได้ดองน้ำแข็งไม่ผ่านดองน้ำแข็งมา
มันทำมาตั้งแต่ปลายังสดๆอ่ะ
จ้า
หลายๆคนอาจจะเรียกไอ้ปลาอินทรีหอมหรือปลาเขาเรียกปลาละอุละอุปลาชุชุอ่ะเนาะ
ไป จ้าโบราณในโบราณเราแหละ
ที่เขาไปทำผัดคะน้าปลาเค็ม
จ้า
กินกับข้าวต้มอะไรเงี้ยนะ
จ้านั่นแหละ
เอาไปทอดซอยพริกซอยหอมบีบมะนาว
จ้า เออ
อู้แล้วหอมฟุ้งฟั่งหมดเลยที่นี่นี่
อร่อย เอออร่อยจริงๆนะ
เขากำลังชั่งแล้วก็กำลังแพ็คกำลังจะไปส่งตามบ้านวันนี้ทีเด็ดและฉังเดชจะมาอุดหนุนปลาเค็มชาวบ้านครับที่ชุมชนคลองมะนาว ยังเขาชั่งขายเนี่ย ถ้าเป็นไส้ไม่ถึงโลเนี่ย โลเท่าไหร่นะ
300จ้ะ
คือไส้ไม่เกินโลเนาะ
จ้า
อย่างเนี้ยคือประมาณโลนึงก็คือ 300แบบยกตัวงี้เลยเหรอ
จ้า 300จ้ะ จ้า
เอ้าปกติเราเห็นบางที ปลาเค็มออนไลน์ที่เขาหั่นเป็นชิ้นแล้วแพ็คสุญญากาศขายอ่ะ ก็หั่นเป็นชิ้นชิ้น2 ชิ้น3 ชิ้นบางทีเขาขายแพ็คเป็นร้อยร้อยกว่าแล้วนะแต่
ใช่เออยกตัวอย่างนี้มันจะถูกกว่า
อันนี้คือ300 1 กิโลยกตัวเนี่ยถือว่าคุ้มสง่านี่และอีกอย่างหนึ่งทีเด็ดที่ ไอ้คนบ้านๆเขารู้กันคือปลาเค็มต้องให้อร่อยมันต้องปลาเค็มที่ทำมาจากเรือเนาะ
จ้า ใช่ ใช่ปลาไม่ผ่านดาวดองน้ำแข็งค่ะ
แล้วเขามีหมากไหมน่ะ
เออก็
คือน้ำนี่ได้มากี่ตัว
มันก็ จ้าเออน้ำก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่อะแต่มันเดี๋ยวจะมีมากเออจ้า
อันนี้ 4ตัว 5 6 7 8 9 10 10 11 ตัว
เออ11ตัว
อ๋อ ก็คือเขามีเป็นน้ำใครมาเที่ยวชุมชนคลองมะนาวจังหวัดตราดเนี่ย ผ่านเส้นถนนตราดคลองใหญ่เนี่ยแวะมาดูได้ถ้าตรงก็มีเนี่ย อือหือ เหมือนได้อุดหนุนชาวบ้านครับ แล้วก็ <laughs> กลืนน้ำลายหาย มันตอนนี้มันหอมฟุ้งฟ่างไปหมดเดี๋ยวช่างได้เอาตัวเล็กๆสักตัวก่อน
เออ
เอาอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยกิโลนึง300ก็เดี๋ยวเอาสักตัวหนึ่งครับ เอาไปกลับไปฝากแม่ฝากยายแล้วก็ ปกติป้าสาวขายก็คือขาย
ขายเป็น
ละแวกบ้านอย่างนี้เนาะทำแพ็คนี่แล้วถ้า
จ้าจ้า
คือถ้าเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ให้แล้วกัน แล้วก็
จ้า
ถ้าละแวกบ้านขายอย่างนี้แล้วสมมติคนเขาดูคลิป แล้วเขาอยากซื้อเขา จะสั่งแบบ แพ็คพัสดุส่งเนี่ยสาวเป็นมั้ยล่ะ
อืมผมคอยจะเป็นก็ว่าเดี๋ยวหลานมันพอเอาได้หลานท่านไหนทำได้
<laughs> เอ๊ะ ให้หลานทำให้นี่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวช่างณเดชน์จะ ไอ้ดูเรื่องออนไลน์ให้ป้าสาวด้วยละกันว่าวิธีการโพสต์การลงขายยังไงเดี๋ยวป้าสาวเขามีร้านเดี๋ยวให้หลานทำให้ใครดูคลิปนี่เนี่ยอาจจะ ช่างณเดชน์ตัดต่อพอจะเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะไอ้ทางช่องทางออนไลน์ของป้าสาวเขาอาจจะเริ่มลงขายลงไหลแล้วใครอยากอุดหนุนชาวบ้านแท้ๆปลาอินทรีหอมที่ ทำมาจากเรือเนี่ยแล้วราคาแบบนี้นี่ยกตัว300ปลาอินทรีเขาว่ายิ่งตัวใหญ่ยิ่งได้ไส้
ใช่
ยิ่งราคาสูง
อร่อยเออมันก็
ถ้าไส้1 กิโลขึ้นไปเนี่ยราคาจะอยู่ที่กิโล350 เนาะ
สามเออจ้ะกิโลขึ้นไป
350 นี่ 350นี่คือเป็นปลาเค็มแล้วนะ
จ้า
นี่ตัวนี้เขาแพ็คทำราคาเรียบร้อยแล้วครับ ตัวหนึ่งน่าจะโลหนึ่งครับ300นี่เดี๋ยวช่างเดชเอาตัวนี้แล้วกันอุดหนุนชาวบ้านไปเนาะ ปลาอินทรีหอมนี่ส่วนตัวนี้ใหญ่สงาดนี่ ตัวนี้630น่าจะเกือบ2 โลไปมั้งนี่เพราะว่า เขาขายไส้โลขึ้นไปเนี่ยขายโล350ครับ ตัวนี้น่าจะเกือบ2 โล630 บาทนี่แต่ถามว่าใหญ่สงาด โอ้แล้วก็ นี่ชุดข้างล่างนี่ตัวนี้เขากำลังชั่งโลนึงนี่เนี่ยตัวเนี้ยชั่งเมื่อกี้โลนึงก็เนี่ย จะเห็นแบบเนี้ยครับเต็มตัวเนี่ย300แต่นี่เขายังไม่ได้แพ็คนี่อย่างตัวนี้525ก็น่าจะโลกว่าครับ ตัวนี้270น่าจะ
จะเป็นกิโล
สัก 7-8 ขีดอะไรมั้งเนาะ
จ้า
270นี่ดูปลาอินทรีเค็มทั้งตัว270ยกตัวเนี่ย ไม่ถูกจะเป็นเรือฟังเงินเนี่ยถูกสงาดแม่ใครชอบใหญ่ๆก็ต้องแบบนี้ไส้โลฟา525 บาทนี่ แล้วก็ที่บอกครับอันนี้เขาเตรียมตัวจะหั่นให้ดูว่าเนื้อปลาอินทรีที่ทำมาจากเรือเป็นไงเนาะป้าสาวเนาะ
จ้า
ลองเหรอ นี่อ่ะ
สวยนักเนี่ย
ทีเด็ดเนี่ยมันต้องเนื้ออมชมพูแดงๆแบบนี้นะ
เนี่ย จ้าเนี่ย
เพราะปลามัน
หอมที่สุดเนี่ยสดปลาสดจะทำเค็มอย่างเงี้ย
ไม่ ทำเค็มไม่ผ่านน้ำแข็งอ่ะ
จ้า
อู้ยเนื้อสวยสง่านี่ทุกคน ดูถอดหอมๆแหม่แล้วก็เมื่อกี้กล่องที่เขาสต็อกมาอย่างที่บอกว่าน้ำนี่เขาได้มา
นะ จ้า เนี่ย เนี่ยน้ำนี่ได้10 ตัวเอง
10 ตัวเนาะแหม่
อ่า
ว่าเด็ดสง่าเหลือเกินวันนี้โดนแล้วปลาอินทรีนี่อุ้ยเนื้อสวยจริงนี่แดงอมชมพูเลยครับเนี่ยระวังมาซื้อปลาเค็มเนี่ยเจอ
จ้า
FC เขารู้จักครับเนี่ยก็ทักอยู่เนี่ย <laughs> ก็ถามช่างอเดชเปล่า <laughs> เสร็จแหละได้ของฝากกลับบ้านแหละแล้วก็เดี๋ยวช่างอเดชจะสอนร้านประสาวเขาทำออนไลน์เผื่อ ขายให้พี่ๆน้องๆนะ FC ที่ดูช่องดูคลิปนี้อยู่นะครับใครสนใจนี่ติดต่อมาได้เลย เขาน่าจะขายออนไลน์อยู่เดี๋ยวสอนเขาอะไรเขาให้เป็นแล้วเขาน่าจะขายได้แล้วครับอย่างที่บอกก็ปลาก็ได้มา11ตัวไม่น่าพอขาย <laughs> ใครทันใครไวก็มานะครับเพราะว่าราคามันไม่ได้แพงเลยนี่ใครทันก็มาสั่งเอานะครับแล้ววันนี้ของช่างณเดชน์ครับเนี่ยได้มานำเสนอสินค้าชุมชนแล้วก็อุดหนุนชาวบ้านไปด้วยครับได้ทั้งปลาเค็ม ได้ทั้งปูม่าเนาะก็ช่างณเดชน์อาจจะไม่ได้เดินเที่ยวทั่วชุมชนคลองมะนาวนะครับก็ขออภัย พี่ๆน้องๆน้าๆชาวชุมชนคลองมะนาวด้วยเดี๋ยวไว้โอกาสจะมาเที่ยวใหม่เนาะใครมาแล้วเจอตัวไม่เจอตัวนะครับก็ฝากสวัสดี พ่อแม่พี่น้องพี่ๆน้องๆน้าๆเนาะ ใครส่วน FC ช่างเดชที อยากให้ช่างเดชมานำเสนอสินค้าชุมชนแบบเนี้ยคลิปนี้ช่างเดชจัดให้แล้วนะครับ ใครชอบก็ตามมาเที่ยวมาตามรอยกันได้ครับผม ชุมชนคลองมะนาวตำบลไม้หลุดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย